ครับบรรยากาศยามแลงครับ สิพามาเบิ่งบริเวณรอบๆฟาร์มครับว่า มีหยังแน่นะครับภายในฟาร์ม ที่เราเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานครับอันนี้ หนึ่งคืนผ่านไป หนึ่งคืนผ่านไปครับ ก็รู้สึกว่า จะขยายตัวออกครับ จากสายตา เดี๋ยวมาติดตามเมืองทุกมือครับดิสิพาอัปเดตทุกมือ ก็จะเป็นโรงเห็ดครับ มีทั้งหมดเจ็ดโรง แปดโรงนะครับแต่ว่า บางโรงก็ โลก้อนออกไปครับ ตอนนี้จะว่างอยู่ประมาณ สองสามโรงครับ มาลูกก้อนออกไปโรงแรกจะเป็นโรงบ่ม มื้อนี้เพิ่งตัดหญ้าเสร็จครับหกแห้งกับหน้าฝน บรรยากาศก็จะประมาณนี้ อาจจะพามาเบิ่ง มาเก็บ แก้วมังกรครับ แก้วมังกร มีอยู่หลายลูก ครับ ปีนี้พอได้กินครับ พอได้กินอยู่ ครับโซนทั้ง นี่ก็จะเป็น โรง บริเวณของโรงงานที่ที่ใช้สำหรับ จัดอบรมนะครับ แล้วก็เฮ็ดก้อนเชื้อนะครับ ก็จะแบ่งพื้นที่บางส่วนครับปลูกพืชผักสวนครัวครับ มีผักบุ้งนะครับ กะเพราโหระพา ตะไคร้นะครับ โซนด้านนี้จะเป็น ปลูกไม้ ผลครับ ฝรั่งกิมจู นะครับลงไปบางส่วนก็มีอะโวคาโดนะครับ อะโวคาโด เริ่มใหญ่แล้วครับ บางต้น มีอ้อยคั้นน้ำอ้อย สุพรรณห้าศูนย์นะครับ มีกล้วยมีมะพร้าว สิพยายามปลูก ไม่หลากหลายครับ อย่างละต้นสองต้นนะครับ เพราะว่า เพื่อให้ได้มีผลผลิตหลากหลายครับ ฝั่งนี้ยังตัดหญ้าบ่ทันแล้วครับหกแน่ ลำไยนะครับ ใกล้จะได้ผลแล้ว ใกล้จะ น่าอีกประมาณสัก สองสามสัปดาห์ครับถึงจะเริ่มเก็บได้ปีนี้ติดผลบ่หลายนะครับ อ่าอันนี้พุทรานมสดนะครับปลูกไว้สองต้นนะครับ พุทรานมสด โซนทางนี้จะเป็นโซนของฝรั่งกิมจูครับ อ่าบ่ได้มาห่อหลายมือเลยครับ ก็จะทยอยออก ฝรั่งกิมจู หกในจักหน่อยครับช่วง หน้าฝนนะครับ ฝรั่งกิมจูค่อนข้างจะดกครับปีนี้ดก ก็จะเลือกห่อเอาเฉพาะ ลูกที่สวยนะครับลูก คัดไว้ ฝรั่งกิมจูปลูกไว้ทั้งหมด ปลูกไว้สองสามรอบครับต้นก็เลยอาจจะบ่เท่ากันนะครับ รวมๆกับประมาณ สิบแปดสิบเก้าต้น มีมังคุด มะม่วง สามฤดูมะม่วงน้ำดอกไม้ อันนี้จะเป็น บริเวณเก็บขี้เลื่อยครับ เก็บขี้เลื่อย ครับพื้นที่โดยรวมกับประมาณนี้ครับพื้นที่โดยรวมประมาณสองไร่ นะครับเก็บบรรยากาศมาให้ดู เดี๋ยวเราจะไปเก็บ แก้วมังกรครับพอดีน้องจำพลเลือกนะครับ อ่ะ น้องจำพลเออตัดตัดนี่เลยลูก แล้วก็หมุนก็ได้ ตัดให้โดนลูก ไม่สวยเลย บิดเอาเลย บิดเอาเลย ต้องรีบเก็บรีบเก็บ บิดเอาเลยหมุน ครับมีให้เก็บ พอได้กิน หลายลูกอยู่นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์สีแดงนะครับเนื้อสีแดง เก็บแล้วเดี๋ยวเรา เดินทางกลับบ้านครับตรงนี้ค่ำแล้วนะครับ สิพยายามเก็บบรรยากาศ มาให้เบิ่งบ่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้องสวัสดีครับ